เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยจะค่ำว่าซั่น ท้องฟ้าก็จะสวยเด้อค่ะเด้อ ว่าซั่นนะคะเนาะ ชัดไหมเอ่ย ว่าซั่น ชัดไหมคะ เสียงชัดจ้า ว่าซั่นนะคะ ภาพชัดไหมเอ่ย ว่าซั่น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ สุผู้สุคนนะจ๊ะ ที่มาเป็นกำลังใจพี่นีนะคะ นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ นะคะ น้ำท่วมจะมาถึงนี่แล้ว เถียงที่พี่นีนั่งนี่ว่าซั่น เถียงห่างๆ นี่ว่าซั่นนะคะ บ่เกินสองสามมื้อว่าซั่น พี่นีบ่ได้มานั่งคักหม่องนี้เนาะ มันก็สิท่วมหลังคาห่างๆ ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ พอได้หลบฝนหลบหยังเนาะ ก็สิขึ้นหนทางไปเนาะค่ะเนาะ นะคะ เนี่ย อาทิตย์หนึ่งก็คือสิท่วมเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่นนะคะเนาะ ถ้าฝนตกดีปานนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ สุผู้สุคน พี่น้องป้องปายนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้พี่นีเด้อ ว่าซั่นนะคะเนาะ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ เซาเบลอแล้วบ่ เซาเบลอแล้วบ่ ว่าซั่นนะคะ เดี๋ยวพี่นีอันกางไว้ก่อนว่าซั่น ให้พี่นีตั้งไว้ตรงนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่นีตั้งไว้ตรงนี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่นีเบิ่งก่อน เซาเบลอแล้วบ่ ว่าซั่น เบลอจั่งใดว่าซั่น เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ เอานะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ เด้อค่ะเด้อ มีอยู่บ่ล่ะ คือบ่เห็นว่าซั่น ในกระซังเจ้าคือจั่งจะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ สุผู้สุคนพี่น้องป้องปายนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้พี่ณีนะคะ
ของเจ้าได้บ่ ของเจ้ามีอยู่บ่ บ่มีขัง บ่มีขัง ของเจ้ามันมีขังไว้
ไล่ก่อน ไล่ก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ เพิ่นไปแล้วว่าซั่น ป๊าดติโถเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ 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 ยืนแบบบ่ต้องนั่นเลยเนาะค่ะเนาะ ชำนิชำนาญขนาดว่าซั่นพี่น้องนะคะเด้อ ว่าซั่นนะคะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ สุผู้สุคนพี่น้องป้องปายนะคะเนาะ นะคะ อ้ายเพิ่นก็มาเนาะค่ะนะ เพิ่นว่าน้ำมูลขึ้น น้ำมัน น้ำมูลขึ้นว่าซั่นนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ